สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอพนา อันนี้บ้านบ้านอย่างแม่ชื่อบ้าน
บ้านนั้นหนองดินดำ
บ้านนองดินดำอำเภอตำบลหยังครับ
กับ ตำบลพนา
ตำบลพนาอำเภอพนา เอ้า อยู่พนาที่นี่อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พามาเบิ่งเรื่องราวของ บักพร้าวพี่น้อง อันนี้บักพร้าวพันธุ์อย่างแม่ บักน้ำหอมเฮานี่บ่ครับ
โอ้ยว่าอันนั้นน้ำหอมบ้านแพ้วนี่แหละเพิ่นวันน่ะเอามา
น้ำหอมบ้านแพ้วนะครับ เอาชีวานเมื่อวานนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดให้กิน
อัน
เอาแก้วมาพุ่นนะเบิ่งดู สมุนซื้อแก้วคนละใบเลยโอ้โหดเถอะโอ้มีใบหนึงวะ
มีแก้ว โอ้ยแก้วอยู่นั่นนะปุ๋ย
ตัด
นี่ครับผม
ไม่แก้ว
ตัดอันเขาเจ้ามาซื้อฮอดสวน
แม่นบ่ครับ โอ
ก็ได้เงินเกือ้บสามพันแล้ว
โอ
แต่ลูก้เอาไปขายให้ตลอดอยู่
ครับผม
จ้า ลูกละเท่าใดนี่แม่
อันแม่ขายอันซ้ำเพิ่นหิ้วไปนั่นอันเศร้าห้าเลยนะ
โอ
ปาด้ ราคาดีเด้เนาะ
แต่เขามารับฮอดสวนแม่กับอันเขาซื้อสิบสองบาท
อ๋อ
แบบส่งเป็นรถ
อ๋อแปลว่าเขามาหลับเขากะอาศัยแบบเขาไปขายหน้า
เออส่งให้เขากิน
เขาอีกเนาะ อ๋อครับผม ปลูก ปลูกพันธุ์เดียวเมื่อเลยบ่ครับเมื่ออยู่นี่
พันเดียวแต่มันอันมันสิมีกายเยอะมั้ง
อ๋อครับ
แม่ก็มูจักเพราะว่าเขาจะเอามาขายให้แล้วก็ได้ซื้อนะ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย่างเหลาะจากบ้านได้เลยครับ จะพาไปเบิ่งพี่น้อง หลายอีดีนะครับ โอ้
ปล่อยน้ำเขาล่องเพิ่นทำบ่ปล่อยอันพ่อนะเพิ่น
อ๋อไออันนี้คือ
เพิ่นอันนั้นเพิ่นบ่อยากเฮ็ด
จ้า
นี่แต่แม่
โอ้มีแต่แม่เฮ็ดผู้เดียว
ว่าปล่อยกับบริยากเนาะนี่ต่อต่อสายยางใส่แล้วก็ซุบใส่แล้วก็เปิดใส่เลยนะ
อันอัน นี่ ทุบใส่ไหนทุบใส่นี่ป่ะ
บอกมันมีท่ออยู่ท่อแบบนี้นะ
อ๋อเป็นเป็น
แล้วก็เปิดออกนี่ใส่สายยาง
ระบบ สายน้ำยศเลยตัวนี้ครับเนาะ
สายน้ำยศก็มีแต่มันถึกเครื่องตัดหญ้าตัด
โอ้ครับ มันถึก
มันว่าสิจ้างให้บ้านใหม่มาเฮ็ดให้อยู่นี่แม่บ่ไหวแล้วยางผู้เดียวนะนะ
ครับ
เนาะหลายเนาะแม่
มันหลายเนาะ
ทุเรียนก็มีอยู่ได้ทางผม
มีหกต้นทุเรียนโอ้ครับเบิ่ง
เรียน
ใหญ่เลยนะของทุเรียนมันออกดอกอันนั้นนะ
สวนเพิ่นครับ พูดถึงเนาะ
มันหักบ่จับนะ
ทุเรียนที่ได้ออกดอกล่ะ
ครับ โอ้หลายพี่น้องเรื่องราวของมะพร้าว
ไปเบิ่งว่า
มีหลายอย่างมะพร้าวมะทุเรียนมะม่วง
ทุเรียน
โอ้ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับผม ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ มีทุกอย่างเลย
บอก
ครับบรรยากาศ นะครับ ผม ก็ หันลืมเลยเพิ่นว่าอำเภอพรรณานิคมบ้านผู้เฮกเนาะ
มันจะ
แม่นบ้านน้องดินดำห้างคือ
บ้าน
โอ้
ผู้เพก
กลางหนองดินดำ
นองดินบ้านกลางหนองดินดำท่านพี่น้อง
ย่างเลาะมันมันทุเรียนเถอะ
นะครับก็พามา
เออมาเบิ่งหมดทุเรียนกันได้
เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เพิ่นสิพาไปเบิ่งเรื่องราวของหมากทุเรียน เพิ่นปลูกต้นใหญ่อยู่ครับ
แล้วมันอันนี้มันอันเอาใจใส่กับน้ำมันก็งามแล้วเนาะ
โอ้นี่ครับ ต้นทุเรียน
ใจพอนะ
ครับ ไปแล้วแม่เพิ่นไปก่อนแล้ว
เก็บเอาเด้ออย่าได้พักตำลึงตำลึง
โอ้
ครับ
ไปทางไกล
บ่
จ้าไปทางเดียวกันกับปุ๋ยพุ่นล่ะ
นี่มาทุเรียนไม่หักตัวนี่
คือพากันไปเที่ยวนคร ทางเดียวกันพุ่นล่ะ
โอ้
บ่เอาใจใใส่กับน้ำนะ
พูดถึงมันต้อง
อย่างแม่ ต้นทุเรียนของแม่กินหอยของแม่สมเด็ดล่ะของแม่สม
โอ้ถ้าเห็ดลายปะนี้ต้องมี สักสามคนเนาะ ช่วยกันเบิ่ง
โอ้ยกับแม่คนเดียว
โอ้ยแล้วพอปลูกแล้วก็ถ้าสิบ่เบิ่งก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ ต้องได้เบิ่งคือเก่าบัดนี้มันงามมันขึ้นล่ะ
ตัดหญ้าการคนตัดหญ้ากับว่าเพิ่นไปนั้นเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่สว่างเพิ่นยังมาตัดให้
อ๋อ
แม่ก็เสียเอาน้ำเนี่ยเสียทากไปน้ำ
ครับ โอ้
นี่เขาคือง่ายอยู่นะ
หลายหลาย พื้นที่จากไร่ครับแม่
ห้าไร่
ห้าไร่ปลูกหมดเลยห้าไร่นี่
ปลูกมันแต่มันทางใต้มัน
ว้าต้นนี้คือใหญ่แท้ทุเรียน
มันก็มันออกดอกอะไรแต่
แม่นบ่ครับ
เจ็ดแปดดอกแล้วมันคู่มันละ มันต้องมีวิธีของมันเนาะ
อืม มีมีครับผมไปบึงกาฬ ผมเห็นเพื่อนแนะนำอยู่ที่ผมลืมละ
บ่
ผมไปถ่ายคลิปอยู่บึงกาฬของเพื่อนนี่ออกมากเลย ออกมากวันนี้เหมือนเพื่อนได้กินแล้วบ่อยู่บึงกาฬเนี่ยของ กินแล้วเนาะมันใหญ่แล้วบัดนี้
อันนี้มะพร้าวแม่ก็หากระปลูกเดือนมิถุนาได้เนี่ย
แม่นบ่ครับ
ด้วยการอยู่ได้ไหมวะเนาะเดือนมิถุนาใหญ่ป่านนี้นะ
โอ้
ปกติเขาสามสี่ห้าปีพูดจะใหญ่ป่านนี้ก็ยังบ่เนี่ย
โอ้ นี่ครับพี่น้องต้นนะบางมือว่าทุกคน
ป่านนี้เลย
นะครับ ปลูกบางมิถุนาไปท่าน
มิถุนามะพร้าวนี่
โอ้ถือว่าใหญ่เร็ว
ใหญ่เรื่องมันต้องการน้ำเนี่ยสะ
ครับ แม่นครับมะพร้าวเนาะ
ให้น้ำให้ฝุ่นให้อันเกลือนะ
มันต้อง
เคมีแม่บ่ได้ใส่แล้วนี่เคมีทุกอย่างบ่ได้ใส่เคมีนะ
อ๋อ แม่นบ่ครับ
มันเอาเวลาไปใส่เคมี
เนาะแต่อันมาดูแลย่างอ้อมสวนนี่มันก็มืดมือแล้วเนาะ
โอ้ยตอนช่วงมันมากล้วยออกแม่ก็ย่างแต่ตัดมากล้วยเลยพออยู่
ครับ
ไปขายมาหุ้งฮอลแลนด์ก็ได้เงินเป็นสองหมื่น
พูดอ่ะโอ้
ขายหอกกล้วยก็ได้เป็นหมื่นอันกระจายนี่
ครับ ถ้าดูแลเอาใจใส่มีเวลาให้กับ ผลผลิตเฮาอีหลีมันก็ได้อีหลีเนาะได้เงิน
ได้อยู่นะ
ครับ
เจ้าหน่อยแม่ก็ไปได้นี่
<laughs>
ไปหาเงินเห็นเนาะ
ครับ โอ้นะครับ
มันบ่อยากขึ้นแล้วแม่ก็คั่วเอาแล้วมันก็ขึ้นก็ขึ้นมาแล้วนี่มันทุเรียนตัว
ครับเริ่มฟื้นอยู่เฮือนปลูกกันตายล่ะ อืมพูดอ่ะ
ดำเนินมันขึ้นงามหมดเนาะ
โอ้งามขนาด
มันมาตอนมันแดดมันก็เป็นแค่นี้
ครับ อยู่เฮือนอยู่เฮือนนั่นตายล่ะต้นหนึ่งบ่ได้ใหญ่ต้นน้อยหนึ่งบ่คือดอกผมว่า
มียี่สิบต้นมันก็ตายสองคือกัน
แม่นบ่ครับ
ตายย้อนอย่างย้อนบ่หดน้ำ
แม่นครับทุกอย่าง
เอาใจใส่บัวใจใส่พอ
พืชผักเนาะมันก็ต้อง ต้องการน้ำมันอยู่รอดได้เพราะน้ำนะครับ
เออน้ำกับอันที่คุณอันปุ๋ยมักปุ๋ยอย่างนั้นให้มันกิน
โอ้แม่นครับผม เอาวันนี้สิพาไปเบิ่งบักพร้าวพี่น้องมานี่เพิ่นผ้าให้เรียบร้อยละ นะครับ นี่ก็มาเล่น สวนนะครับ เป็น โอ้โอ้แม่ระวัง
สายน้ำยศแม่เนี่ยบางที วันนั้นมันก็บอกเป็นน้ำยศเขาตัดอันนี้อันนั้น
ตัดหญ้าครับบางเทื่อเขาตัดไปมันก็โดนเนาะ
โอ้ยเขาบอกได้อัน
บ่ว่าแหละจะจ้างตัดหรือตัดเองตัดหญ้าแม่
อันจ้างแน่ก็เป็นพ่อตัดน้ำ
ตัด อันจ้าอัน ก็บ่ได้ว่าดอกก็จ้างเนี่ยแหละบางเทื่อเพิ่นก็บ่เห็นว่าเฮาวางไว้วางไหนเนาะ เรื่องราวของน้ำหยด หวานปะ
มันต้องไปแช่เย็นอัน
หวานจ้ะ ไม่อยากกินกับด่า
มันต้องไปแช่เย็นมันจะอัน
ในในในออดกำลังบอกให้อีก
ขนาดมันบ่บ่บ่หวานนะบัดนี้พ่อพ่อแม่ไปแช่เย็นมันสิหวานเนี่ยมัน
แม่นบ่ครับ
มันมันมันฮ้อนเด้ซะ
ไปหาโซดาให้ดู
เดี๋ยวผมจะชิมให้เบิ่งพี่น้อง
เทใส่แก้วเราเอาน้ำแข็งใส่ก็ได้นะมันอย่างให้มันเย็น
อือหือ
อืม
เทใส่แก้วอ่ะ
โอ้แซ่บแซ่บ หวานอยู่ดิ
มันจะว่าหวานอยู่
เอาแม่ไปเอาหลอน
เพิ่นกำลังผ่าให้อีกครับ
ไปนั่งข้างบน
คุณนะ
เอาใส่อันน้ำแข็งหันเทใส่แก้วแล้วมันจะเย็น
นี่ครับ
เย็นมันไม่แห้งคือพากันบ่ได้กินข้าวกินน้ำมะพร้าว
เอาลองกินอันนี้
<laughs> โอ้ก็อยู่ได้พุ่นนะครับ
มันมีแห้งอะนะ
ครับ นี่นะครับสวนเพื่อนนะครับ อันนี้เข้ามา ติดติดกับ พูดถึงสวนเพื่อนติดกับไอ ถนนเลยนะครับถนนทางดำเลยนะครับ นะครับ เข้ามานะครับหาไร่เอาท่านพี่อยู่ทางพี่แห้งหลายมีแต่ต้นมะพร้าวเลยครับทางพี่เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งจะข่าว ให้ ไอเด็กๆกินน้ำมะพร้าวก่อนนี่ครับทางนี้ที่เป็น ทางนี้จะเป็นมะพร้าวสวนมะพร้าวมาเลยนะครับ เพื่อนขายก็ ถ้ามารับซื้อเพื่อนให้อยู่ที่ลูกละสิบสองบาทท่านแต่ว่าถ้าเพื่อนไปขายเองจะอยู่ที่ลูกละยี่สิบห้าบาทนะครับ เรื่องราวของมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมเท่านี้แหละครับ เนาะ นี่ครับผม ต้นมะพร้าว หลายขนาดพี่น้อง ดกนะครับ ลูกดกทางนี้ทางนี้เพิ่นกะสิแปดเนี่ยนะครับทางนี้ฝั่งนั้นคือแม่เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวว่าซั่นนะครับก็ เฮ็ดผู้เดียวสองคนนะครับ อ่าก็เลย นั่นเนี่ยนี่ครับผมเรื่องราวของมะพร้าว หน้าฮ้อนๆสิเอาไปแช่เย็นเนาะพี่น้องเนาะนี่ ครับหน้าฮ้อนนี่เอาไปแช่เย็นคือสิแซ่บนี่ นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่สวน นะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนี่อันนี้แห้งต่ำพี่น้อง จนดีฮอดพื้นแล้วนี่หมากมัน นะครับ นี่ จนดีฮอดพื้นแล้วพี่น้องนี่นะครับ นี่ ซ้ำนี่ผมก็ว่าพอน่าจะพอเอาได้แล้วนะครับนี่ซ้ำนี่ นะครับ น่าจะพอเอาได้แล้วนะครับ อ่าโอเคครับมื้อนี้ ตะเวนไปเที่ยวพี่น้องนะครับไปเที่ยวเลาะไปนะครับจุดหมายคือนครพนมนะครับอ่าโอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนมาเบิ่งสวนมะพร้าวเป็น หมู่เดียวครับ ไอ้แฟนผมนะครับเคยเฮ็ดงานอยู่น้ำกันที่ดินสว่างนะครับตอนนี้เพิ่นย้ายไปอยู่นครพนมนะครับโอเคครับ คลิปนี้อยู่ที่อำเภอพรรณานิคมนะครับจังหวัดสกลนครนะครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม